ครับวันนี้ นะครับทุกวันที่วันเสาร์ที่ 3 ของเดือนนะครับ ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง องค์กรสาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะมาเลี้ยง อาหารให้กับทุกท่านที่เข้ามาในวัดลุ่ม นะครับ มาทำบุญที่วัดลุ่มแล้วก็มา กราบพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ วันนี้โชคดีนะครับที่เป็นวันที่ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์ก็ มาเลี้ยงอาหาร ในโครงการ ปันสุข อิ่มอร่อยนะครับเพื่อ ช่วย พวกเราในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดโควิดนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นโอกาสดีของทุกท่านนะครับ วันนี้นอกจากชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยองจะเป็น ผู้ดำเนินการแล้วนะครับก็จะมีสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง นะครับ มีจิตเป็นกุศลบริจาค สมทบทั้งบริจาคเส้นก๋วยเตี๋ยวบริจาคถั่วงอก บริจาคเงินนะครับคนละร้อยนะครับ เพื่อให้โครงการปันสุข อิ่มอร่อย กับทุกท่านได้อิ่มอร่อยกันในวันนี้ นะครับโครงการปันสุข อิ่มอร่อยนะครับเป็นการที่เรามา ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์ที่โควิด -19 ระบาดอยู่ นะครับให้พวกเราได้อิ่มอร่อยกันนะครับอย่างน้อยก็มื้อกลางวันก็คงไม่ต้องไป ซื้อข้าวกินแล้ว <laughs> กินให้อิ่มเลยนะไม่อั้นนะ ไม่จำกัด ให้รับประทานจนอิ่มแล้วก็ ให้รับประทานจนกระทั่งหมดนะครับทั้งหมดมี50 กิโล ก๋วยเตี๋ยว เส้น50 กิโลเนี่ยปล่อยมาเลยนะครับที่อยู่ข้างนอก ก็มารับประทาน ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอร่อยอร่อยกัน ฝีมือแม่ครัวใหญ่ คือเจ๊หุยกับเจ๊นก แล้วก็ เจ๊นี ที่ปราณีด้วย ที่ศรีจังหวัดด้วยนะครับเป็นกุ๊กใหญ่ นะ ก็ดูกันแล้วกัน นะครับว่ารูปร่างนะอ้วนท้วนสมบูรณ์แสดงว่าทำกับข้าวเก่ง นะครับ นะครับวันนี้นะครับวันเป็นวันเสาร์ที่ 3 ของเดือน นะครับเราก็จะมาทำโครงการปันสุข อิ่มอร่อยกัน นะครับ เดือนหน้า กันยายนวันเสาร์ที่ 3 ของเดือนกันยายนก็จะตรงกับวันที่ 18 กันยายนนะครับวันเสาร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็เดือนหน้าก็ตรงกับวันที่ 18 ก็มากันได้ทุกเดือนนะครับทุกเดือน วันนี้โครงการปันสุข อิ่มอร่อย โดยชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์ก็ได้รับความ ใจบุญนะครับจากสมาชิกและบุคคลทั่วไป ร่วมกันบริจาคสมทบกับชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับ ได้รับ การสนับสนุนจากผู้ใจบุญสมาชิกของเราผู้ใจบุญนะครับ จะขอประกาศให้ทุกท่านได้ทราบกัน ก็มี พี่สมคิดขันทอง200 บาท พี่ตุ๊กตา200 บาท พี่มานะพี่วนา ยมจินดา200 บาท คุณอุไรวันหล่อวณิช อุทิศให้คุณแม่อาลีหล่อวณิช200 บาท คุณนาลีรัตน์สุริยะ200 บาท คุณทัศนีพล200 บาท คุณราตรีพันนักรบ300 บาท คุณบวรวรรณพัชระชีวานนท์100 บาทนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยคุณนวลน้อยวิทยากุล
คุณนวลน้อยคุณ200
200
บาทนะครับแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ เจ๊นาง
ไม่ใช่พี่สมจิต10 กิโล
พี่สมจิต10 กิโล นะ พี่สมจิตขันธสาร10 กิโล นะครับ แล้วก็ เจ๊นองก็มีขนมมานะขนม มาให้พวกเราวันนี้ครับที่ <laughs> มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับ เพื่อ ต่อต้านต่อสู้กับ การระบาดของโรคโควิด -19 ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเชื้อ ในประเทศหลายเกินกว่า2 เดือนแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องอย่ากาดตกเพราะตอนนี้ประเทศต่างๆเนี่ยเป็นกันมากเหลือเกิน นะครับเป็นกันมากเหลือเกิน ทั้งโลกมีตอนนี้เป็น21 ล้านคนละ21 ล้าน 3 แสนคน นะครับติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ตายไปแล้ว8 แสนคน เพราะฉะนั้น เราต้องอย่ากาดตกนะครับต้องล้างมือบ่อยๆต้องคาด หน้ากาก แล้วก็ต้อง เว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่าง บอกกันต่อนะครับว่าผัดไทยยังจะผัดจนกระทั่งเส้นหมด50กิโล นะตอนนี้หมดไปประมาณ
30 โลไม่เหรอ
10กิโลแล้วนะครับยังเหลืออีก40กิโลเท่านั้น แต่ว่า40กิโลนี่อย่าจะล่าใจนะเดี๋ยวเดียวหมดนะ เดี๋ยวเดียวหมดนะทุกท่านมาช่วยกัน ในการเลี้ยง วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เมื่อเดือนที่แล้วเป็น ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเดือนหน้าเดี๋ยวจะ ปรึกษาหารือประชุมกันว่าวันที่18กันยายนซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 3 ของเดือนเนี่ย เราจะเลี้ยงอะไร แต่มีเลี้ยงแน่นอนนะครับ ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะครับวันที่18กันยายน เดือนหน้านี้เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า นะครับ รับประกันความอร่อยโดยเจ๊หุยเจ๊นกพี่ตานี แล้วก็ซิน ท่านที่มารับประทานแล้วถ้าหากท่านมีความศรัทธาอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพในงวดต่อๆไปเนี่ยก็ ใส่ตู้ได้นะครับ10 บาท20 บาท5 บาทใส่ตู้ช่วยกันคนละเล็กละน้อย นะครับ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยเราก็จะเลี้ยง ปันสุขนะครับเพื่อช่วย ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน คนไทยเราที่มีความทุกข์ยากลำบากในช่วงสถานการณ์โควิดในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ท่านที่มีกำลังนะครับพอที่จะช่วย บริจาคก็ใส่ตู้บริจาคซึ่งอยู่ด้านหน้าที่กำลังผัดก๋วยเตี๋ยวได้เลย คนละ5 บาท10 บาท10 บาทหรือมากกว่านั้นก็ไม่รังเกียจอะไรนะครับ ขอบคุณคุณจิ๋มจิตอาสานะครับ คุณ Raveewan Tiraphat นะครับเป็นอย่างสูง ในการที่มาบันทึกภาพ นะครับเพื่อเอาไปเผยแพร่นำเสนอผลงานของชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง ที่ศรีสวัสดิ์ ถึงแม้จะ ขยับตัวก็ไม่ค่อยสะดวกนักแต่ว่าพอวันนี้มาทำเรื่องปันสุขบริการอาหารนี่รู้สึกว่า ยังไงล่ะปราดเปรียวกระฉับกระเฉงขึ้นมาทันทีเลย นะ เจ๊น้องช่วยพี่ปานีหน่อย แล้วก็มี คุณสมหญิงเปรมประเสริฐนะครับ หรือ คุณสมหญิงเปรมประเสริฐนะครับสมาชิกชมรมของเรา นะครับก็มาช่วยกันบริการ มีตุ๊กตา ประคำพี่สมคิด นะครับโอ้หลายๆคน จำไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกที่บริจาคนะครับที่สมจิตขันธสาร นะครับและนงเจนงนะครับก็ร่วมสนับสนุน นะครับในงานนี้นะครับ แจ้งกันต่อไปเลยนะครับ เพิ่งจะหมดไปแค่5 กระทะเท่านั้นเองนะครับ ให้ท่านมา อิ่มอร่อยผัดไทย จนกระทั่งหมดนะครับจนกระทั่งหมดเมื่อไรก็เลิกมานั้นถ้า ไม่หมดก็ผัดไป นะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับก็มารับประทานกันนะครับวันนี้ครับในนามของชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์นะครับ เดี๋ยว พี่วิรัตมาแล้วพี่วิรัตรับประทานหรือยังผัดไทยพี่วิรัตอ่ะ พี่วิรัตมาแล้วพี่วิรัต มันไม่ได้รับประทานก็เดี๋ยวจัดให้พี่วิรัต1 จาน ท่านที่มา กราบพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกราบแล้วก็มารับประทานผัดไทยฟรีกันนะครับวันที่ 25 สิงหาคม นะครับก็เชิญทุกท่านมาร่วมประชุมกัน เราเว้นระยะไม่ได้ประชุมมา ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นเดือนแรกมีเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5 เดือนนะครับ เว้นระยะห่างหน่อยนะครับอย่าเข้าแถวชิดกันนะครับเราต้องอย่าปากตกนะครับเราต้องอย่าปากตก นะครับ วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผัดไทยโดยชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยององค์กรสาธารณประโยชน์เลี้ยงจนกระทั่งหมด ทั้งหมด50 กิโลก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพราะฉะนั้นผัดกัน บริการท่านที่มาไหว้พระเจ้าตากสินมากราบสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระเจ้าแผ่นดิน ที่ ประกาศความเป็นเจ้าที่ นี่แหละนะครับแล้วก็ มีต้นไม้ ที่เป็นประวัติศาสตร์คือต้นสะตือที่เราอยู่กันใต้ต้นสะตือนี่แหละนะครับ เพราะนั้นก็ วันนี้ท่านที่มา กราบนมัสการ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือเจ้าตากที่เคารพรักของคนระยองและก็คนทั่วประเทศนะครับ จากนั้นแล้วก็มารับประทาน ผัดไทยฟรีนะครับผัดไทยฟรี การจำรัดต่อ